สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เช้านี้ได้รับอีเมลจากทางกองทุน Axi Select ครับ หลังจากที่ผมหายไปไม่ได้มาสอบต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่าง ก็ตัดสินใจกลับมาแล้วครับ นี่ครับ แล้วผมก็ลงทุนน้อยครับ ค่อยๆสะสมจาก ที่เริ่มจาก The หนึ่งร้อย Startup ครับ ร้อยเหรียญนะครับ ก็ พอได้กำไรสะสมไว้เราก็เอามาสอบกองทุน เราจะไม่ลงทุน เทรดแบบ ที่เทรดกันอยู่ในสังคม โซเชียลนะครับ เราพยายามที่จะ บริหารเงินนะ แล้วก็พยายามใช้จ่ายอย่าง มัธยัสถ์นะครับ ค่อยๆฝึกไปครับ นี่ก็คือ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท สี่สิบแปด สตางค์นะครับ ร้อยเหรียญนะครับ ก็สมัคร แล้วเขาก็อยากให้เราช่วย survey ตรงนี้ให้เขาฮะ Axi your insight matter to us dear Saratid นะครับ ก็เช็คเป็น excellent ให้เขาครับ Which platform do you prefer to trade on? Select all that apply. ผมชอบ Axi ตรงที่เขาใส่ใจแล้วก็สอบถามมาเป็นระยะครับ แล้วก็ทีม support ก็ดีมาก โดยเฉพาะ ความไว้วางใจ ความเชื่อใจใน Axi Selection โปรแกรมของเขานะครับ มันแฟร์มาก ถ้าเปรียบเทียบกับ กองทุนอื่นนะครับ และ Axi Select เขาก็ให้โอกาสมากกว่าด้วย ผม ตอบเขาไปว่าผมชอบ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ prefer เอ็ม ที ไฟว์ ก็จะกดโอเค เขาก็จะตอบถามมาอย่างเงี้ย How would you rate trade experience ผมคิดว่าผมอยู่ในระดับ Advanced แล้วครับ เอาว่ามันจะเก่งพอเนาะ <laughs> Begin กับบ่แม่นล่ะครับ ห้าปีเลยดิครับ เทรดมานี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า <laughs> ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กว่าจะรู้ว่ามีเรื่องของการสอบกองทุนกับหุ่นละ ผ่านไปตั้ง สามสี่ ปีแล้วนะ ก็เอากลางๆเนาะโมเนาะ Intermediate ซะ Would you prefer receive important update ทางอีเมลเนาะ ทางอีเมล Choose more ก็ I don't mind ก็ได้ Do you have any additional? No. No.
จบเรียบร้อยครับ Axi Select ก็สรุป เช้านี้วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บันทึกข้อมูลเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที หลังจากที่ ทำกำไรจาก The หนึ่งร้อย Startup นะครับ ก็แบ่งส่วนหนึ่งเก็บไว้ แบ่งส่วนหนึ่ง Scale Up ตามแนวทางอาจารย์ประพัฒน์ อาจารย์ใหญ่ปอประพัฒน์ แล้วก็ Compound Profit ส่วนหนึ่งผมก็ตั้งใจอยากจะสอบกองทุนครับ ก็ลงทุนไป สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท สี่สิบแปด สตางค์ครับ หรือ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นการสอบกองทุนกลับมาอีกครั้งครับ The Axi Select ครับ